ก็สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่ครับดู หลังจากที่เมื่อวาน แล้วก็วันนี้ทั้งวันนะครับฝนตกมาน้ำล้นนะครับ นี่ครับดูกับสภาพหมายตรงนี้ตกปลากระสูบได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมปลาวะแหมาวานนะครับนี่ครับ เป็นแหแหฝรั่งนะครับสิบสามศอกครับสั่งมาจากลาซาด้านะครับหกร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะมี ตัวหรือเปล่านะครับผมสั่งแห สองเซนนะครับแต่ว่าได้มาน่าจะเป็นสามเซนหรือสี่เซนนะครับเพราะว่าไข่มันใหญ่นะครับ นี่ครับดู ใหญ่มากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นลูกปลานะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ ได้มาสองตัวครับเป็นปลากระสูบครับนี่ครับ สองตัวนะครับปลากระสูบ เดี๋ยวผมจะเดินไปหว่านอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มาดูกัน เอาละครับรอบนี้ได้มา สี่ตัวครับ เป็นปลากระสูบ สี่ห้าตัวครับ ปลากระสูบ ปลาสร้อยแล้วก็ปลาหมอ นี่ครับปลาหมอตะกับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองหว่านอีก สองสามทีนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ โดนอยู่สองทีแรกนะครับ ข้างหลังนี่ไม่โดนเลยปลาหายหมดครับ นี่ครับที่ได้ก็เป็น นี่ครับปลากระสูบ สามตัว นะครับปลาหมอตะกับด้วยครับ แล้วก็ปลาสร้อยปลาหมอตะกับสี่ห้าตัวครับ <laughs> ได้พอได้ทักมือนะครับ ต้องรอ อ่าให้มันเงียบๆก่อนนะครับ แล้วค่อยมาหว่านอีกทีหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ แหจาก ลาซาด้า นะครับ สั่งสองเซน น่าจะเป็นสี่เซนนะครับได้ โอ้โหแบบตาใหญ่มากแล้วก็เมื่อกี้หว่านไปเนี่ยลูกปลากระโดดยุบยับเลยนะครับ มันลอด อ่าลอดตาข่ายออกมานะครับ เป็นแหปลาใหญ่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ